กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินจะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะสำหรับใครนะคะอยากเข้าบ้านนะคะ นี่นะคะ หรือใครอยากได้กับข้าวนะคะก็อย่าลืมจิ้มตอกๆกันได้นะคะบ้านคุม ถ้าใครอยากได้กับข้าวนะคะก็อย่าลืมเข้าไปได้บ้านคุ้มทองนาคานะคะนี่นะคะที่แอดมินวางไว้ให้นะคะบ้านนี้ให้จริงให้ชัวร์ให้เร็วแล้วก็ให้เยอะนะคะสำหรับบ้านนี้ให้เยอะจริงๆนะคะไม่มีคำว่าโกงนะคะ ถ้าใครอยาก ได้ค่ากับข้าวฟรีนะคะอย่าลืมตอกๆกันเข้าไปได้นะคะ แอดมินการันตีให้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้แต่บ้านหลังอื่นแอดมินไม่แนะนำให้นะคะ เพราะว่าแอดมินก็ ใช้อยู่นะคะดีไม่มีคำว่าโกงนะคะ บ้านไหนที่แอดมินไม่โฆษณาคือแอดมินก็ไม่ชัวร์นะคะบ้านไหนที่แอดมินพูดให้ฟังนะคะเนาะ ก็ชัวร์นะคะอย่าลืมตอกๆกันเข้าไปได้นะคะแอดมินจะวางไว้ให้นะคะใต้คอมเมนต์นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะศูนย์เจ็ดให้เด่นเจ็ดนะคะแต่เจาะไม่เข้านะคะเสียดายนะคะ ตัววิ่งก็มานะคะ หกหกนี้ก็หลุดนะคะเบิ้ลไม่เอา เจ็ดหนึ่งนะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ สามห้านี่เห็นไหมถ้าเอาแปดห้าสามห้าโผล่ หนึ่งเก้านะคะเข้านะคะหนึ่งเก้า ให้เด่นหนึ่งเนาะห้าเก้านะคะหลุดไม่คิดว่าจะตามมาอีกวันนะคะห้าเก้าหนึ่งสามให้เด่นหนึ่งนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะหลุดนะตารางกำลังวันของเราเอาแตกสามตัวนะคะ สอง หนึ่ง เก้านะคะ สำหรับตารางนะคะหนึ่งเจ็ดเข้าสองเด้งนะคะ สองรอบนะคะ ก็ได้เฮกันเนาะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชม ของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสายวิ่งก็จะมีสี่ เจ็ด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์นะคะ แอดมินให้เด่นสี่นะคะเด่นสี่กับเด่น แปดนะคะ เราก็มาเจาะสี่กันนะคะก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ดนะคะ อันนี้นะคะแอดมินจับคู่ได้นะคะสำหรับสี่แปดนะคะ สำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้านะคะ แปดเก้าหรือตามด้วยแปดหกนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง สองหก หนึ่งศูนย์นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ แปดแปดนะคะกันเบิ้ลนะคะมีหลายตัวนะที่แอดมินเห็นนะคะเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี สี่แปด ตัวนี้ชอบแน่นอนนะคะ สี่แปด แปดศูนย์ แปดสาม สี่สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สาม สี่ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สองหนึ่งนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า